สวัสดีครับก็
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เรายังอยู่กับครูต่ายนะครับ Director of Study ของ Krutoo Homeschool ของเรานะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เรียกได้ว่าอะไรล่ะ เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็ภูมิใจเหมือนกันที่เราได้ช่วย นักเรียนเนี่ยมาได้หลาย ๆ รุ่นที่เป็นนักเรียนไทยที่ได้เรียนต่อประเทศอังกฤษ เราเลยอยากแชร์เผื่อน้อง
ค่ะ
ๆ ที่สนใจอยากทำแบบนี้บ้างครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์เหมือนกันก็คือนักเรียนที่เรียนหลักสูตรไทยอยู่ แล้วสนใจการจะเรียนต่อ
ใช่ค่ะ
ที่อังกฤษ
ค่ะ
ครับผม
ก็จริงๆเป็นส่วนงานที่เราทำกันมาหลายปีนะคะแล้วก็แทบทุกปีอะค่ะเราทำติดต่อกันมาแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยพูดถึง
ครับ ผลงานดีมากด้วย
ใช่ผลงานดีค่ะก็คือเป็นเด็กจากโรงเรียนไทยคำว่าไทยคือโรงเรียนไทยแท้ๆเลยเช่นเตรียมอุดมใช่ค่ะเตรียมอุดมกำหนดวิทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นน้องๆที่เริ่มมองว่าการสมัครมหาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ในไทยก็คือส่วนใหญ่เขายื่นในไทยด้วยนะคะแล้วก็อยากสนใจสมัครมหาวิทยาลัย
ครับ ม .4 ม.5 ม .6 กำเนิดวิทย์อะไรเนาะ ครับ ครับ ครับ
top ใช้คำว่า top top มากๆใช่ค่ะที่อังกฤษอย่างเงี้ยเขาก็
top มาก ๆ เลยแหละในอังกฤษ ออกฟอร์ดเคมบริดจ์อะไรนะโอเค
ใช่ Oxford Cambridge Imperial อะไรเงี้ยค่ะตัว
ครับ
5G อย่างเงี้ยค่ะ UCL LSE KCL
ครับ ครับ
คราวนี้เขาก็เริ่มมองว่า เขารู้ค่ะเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันเข้าถึงว่าการทำจบม.6
อืม
ไทย high school ของระบบไทยเนี่ย
ครับ
ยังไม่สามารถเข้าปีหนึ่งของมหาลัย top พวกนั้นได้
ครับ
เขาก็เลยเริ่มมีการมองระบบที่เป็นอังกฤษแท้ก็คือตัว A-level
ครับ
ซึ่งก็เลือกในวิชา 3-4 วิชาที่เหมาะสมกับสาขากับคณะที่จะเข้าอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ทำซึ่งคำว่าทำเนี่ยเราเคยเจอทั้งเคสที่ทำ parallel เลย
อืม
กับช่วงมปลายที่เราอยู่
เรียนพร้อมกับมปลายที่โรงเรียนเลยนะ
ใช่ค่ะ ม .4 ม.5 ม.6 ช่วงนั้นเลยหรือว่าบางคนก็คือวางแผนนิดนึงแล้วก็จบม.6
ครับ
แล้วก็เริ่มทำ
ครับ ครับ
คือคำว่าเริ่มทำคือปกติระบบ A-level จะเป็นโปรแกรม2ปีแต่ถ้าเกิดเป็นระบบที่ใช้คำว่าที่เราเนี่ย
ครับ ครับ
พิเศษนิดนึงเพราะว่าเรา customize เรา
ครับ
tailor made ตามตัวเด็กมันก็เลยทำให้เด็กที่มีความพร้อมเนี่ยสามารถจบ
ครับ
A-level กับที่เราได้ภายใน1ปี
อืม
ค่ะก็จากผลงานของทุกรุ่นที่เข้ามาทำจากระบบไทยก็จริงๆน่าชื่นชมค่ะ
ใช่
ได้ความขยันตั้งใจ work hard
อืม ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะแล้วก็เวลาแนะนำหรือว่าไกด์อะไรก็ค่อนข้างโอเค
ครับ
ค่ะทำตามก็ ออกซฟอร์ดค่ะ <laughs> สองท่านImperial UCL KCL อย่างเงี้ยก็คือมีเข้ามาเรื่อยๆ
เคยได้มาแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็จริงๆมันมีอีกเรื่องแหละที่สำคัญด้วยแล้วก็บางทีน้องอาจจะรู้จักเริ่มรู้จักเริ่มเข้าใจ
ค่ะ
A level
ค่ะ อืม
แต่อาจจะไม่รู้จักคำหนึ่งก็คือ UCAS
ใช่ คือจริงๆ แม้แต่ครูเดียบอกว่าเขาอาจจะรู้จัก A-level แต่เท่าที่คุยแบบละเอียดอะค่ะ
อืม
ไม่ได้คิดว่าคนไหนจะเป๊ะเรื่อง A-level ขนาดเท่าที่เราแนะนำได้เพราะว่า A-level มันมีเรื่องของการแบบ
อืมอืม
cash in grade แบ่ง unit สอบ
แบ่ง unit ใช่ใช่
รอบนี้ทำตัวไหนได้
ครับ
จะชนอะไรกับที่โรงเรียนไหม
บอร์ดสอบ
บอร์ดอาจจะใช่ค่ะ บอร์ดสอบทำตัวนี้ไม่ครบเป็นยังไงการได้
ครับ
A star ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นส่วนที่เราจะแนะนำให้
ครับอืม ครับ
ก็ถ้าพูดแบบ ตรงๆอะค่ะคิดว่าการเข้ามาคุยน่าจะเห็นภาพชัดเจนกว่าเพราะว่าเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขามีเขาทราบกับสิ่งที่เราแนะนำให้ได้เนี่ยมันมีส่วนไหนที่มันเติมเต็มกันบ้างค่ะ
อืม ก็คือปรับให้เหมาะกับน้องที่สุด
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหลายๆคนงงมาก แค่พูดเรื่องชื่อ exam board การทำ
อืมอืมอืม
A star การได้เกรด การยื่นก่อน ยื่นทำไมยื่นก่อน แล้ว admission test ต้องทำ ซึ่งจริงๆปีนี้เป็นปีที่เราเปิดทำ
อ๋อใช่ใช่
admission test ของ Oxford ค่ะ
ครับใช่ใช่
ก็คือตัว MAT กับ PAT ที่เรามีเปิดให้เด็กทำ
ครับ
ก็เราก็เลยเจอเด็กจากข้างนอกด้วยที่เข้ามาสอบ ถึงรู้ว่ายังมีแกลบ
ครับ
ของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของข้อมูลหลายๆส่วนที่เด็กน่าจะต้องได้จากการเจอ
ครับ ครับ
consult ที่ถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ที่ครูต่ายเล่าไปยังเป็นแค่เรื่อง A level แต่ยังเป็นเรื่องกระบวนการสมัคร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แบบผ่านแบบเซ็นเอ้ยผ่านอะไรล่ะ UCAS อีกว่ารายละเอียดข้างในเป็นยังไงแล้วแบบว่าซึ่ง
ใช่ค่ะ
อันนี้อยากจะให้ครูต่ายแชร์ว่าโอเคที่ครูตู่เราเนี่ยเป็น
แชร์ค่ะ ค่ะ
UCAS Center ก็คือเป็นโรงเรียนใน
ภายใต้สังกัดถูกต้อง
center ของอังกฤษนะ
ค่ะ
โอเคทีนี้ถ้าสมมติว่า ถ้าน้องอ่ะ อยู่โรงเรียนไทยแล้วโรงเรียนไทยนะไม่ได้เป็น UCAS Center
อืม ค่ะ
เขาต้องสมัครแบบไหนนะ
โอเคเป็นอย่างนี้ค่ะคือปกติแล้วการเป็น UCAS Center เนี่ยถ้าเกิดโรงเรียนคุ้นเคยแล้วก็ทำเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะได้การ
ครับ
approve
ครับ
ของการเป็น UCAS Center ในการใช้เป็นแอปพลิเคชันสมัครเข้า มหาวิทยาลัยที่อังกฤษแต่ว่าโรงเรียนในไทยหลายๆที่ไม่ได้เป็นหรือแม้แต่โรงเรียนอินเตอร์ที่ไม่ได้ใช้ระบบอังกฤษ
ครับ อืม ครับ
ก็ไม่ได้เป็นหรือแต่เคยเจอโรงเรียนที่เป็นระบบอังกฤษแต่
ครับ
ไม่ได้เชี่ยวชาญพอ
อืมอืม
ก็ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
รายละเอียดข้างในมันเยอะ
ใช่ค่ะคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าปกติ UCAS เนี่ยเขาทราบอยู่แล้วล่ะค่ะว่ามันคงมีเด็กจากระบบอื่นหรือว่าจากที่อื่นที่โรงเรียนไม่ได้ทำเป็น
ครับ
UCAS Center ให้นะเขาก็เลยมีการสมัครแบบเหมือนเป็น
ไม่เป็น center อ่าครับ
individual ค่ะเป็น private ข้างนอกให้ทำได้เหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งการสมัครเป็น private ข้างนอกกับการสมัครเป็น UCAS ผ่าน center เช่นสมมติผ่านที่เรา Krutoo Home Education เนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างข้างในค่ะ
ครับ
เรื่องการกรอกข้อมูลพวก personal information เลือก choice เลือก
อืม
course เขียนพวก education background เขียนพวก
ครับ
private finance อะไรพวกเนี้ยอันนี้ไม่ได้มีประเด็นเท่าไหร่
ครับ
ส่วนที่เคยเจอแล้วรู้สึกว่าเป็นประเด็นเยอะเลยก็คือเรื่องของการให้predicted grade
อืม
แล้วก็เรื่องของตัว reference
different
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเหมือนเป็นindividual
ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาจะต้องเลือกหนึ่งท่าน เป็น reference เป็น referee ให้แล้วก็
ครับ อืม
ต้องให้ท่านนั้นเป็นคนใส่ predicted grade คราวนี้สมมติเราพูดถึง
อืม
น้องจากโรงเรียนไทยให้ครูหนึ่งวิชาเขียน
ครับ ครับ
แล้วครูหนึ่งวิชาเขาไม่เคยทราบเลยว่าการเขียน reference ฝั่งอังกฤษเป็นยังไง ยิ่งช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนอีกด้วย
อืม ครับ
แล้วก็นอกจากการเขียน reference เป็นอังกฤษเป็นยังไง สมมติบอกว่าอ่ะเด็กจากอยากยื่น engineer ให้ครู
ครับ
math เขียน เขาก็ไม่สามารถไปให้
อืม
predicted grade สำหรับวิชาฟิสิกส์หรือวิชาอื่นๆที่เด็กทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
มันก็จะเกิดทั้งความสับสนในตัวตอนให้ข้อมูล
ครับ
ไม่ได้ support personal statement เด็กอีก แล้วก็ตัวความไม่ครบถ้วนของข้อมูลในการส่งไปให้มหาลัย
อืม
ก็จะเกิดคำถามกับทางมหาลัยเยอะเหมือนกัน
ครับอืม
ถ้ามหาลัยเขามีเวลาโชคดีหน่อย เขาอาจจะ ถามอีเมลกลับมาแต่ถ้าเกิดค่อนข้างปลายทางแล้วหรือเขาไม่ถามแล้ว
ครับ อืม
คือเขาแทบจะ reject เลยด้วยซ้ำ
reject เลยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็จะต่างกันกับระบบ UCAS ที่เรานะคะ คือถ้าเกิดผ่านของ Krutoo Home Education เนี่ย เราจะมีการเห็นข้างใน แล้วเรามีครูครบทั้ง
ครับ
3 ท่าน 4 ท่านในตัววิชาที่เด็กเรียนกับที่เรา เพราะฉะนั้น
ครับ
reference เนี่ยจะเขียนตอบโจทย์ทั้งทุกเรื่องของเขา แล้วก็รวมถึงการเจาะลึกในเรื่องวิชาการซึ่งตอนนี้เรามีการเตรียมตัวสำหรับการทำ
อืม ครับ
reference รูปแบบใหม่และพร้อมและหรือไม่แล้วก็เราการเอาให้ครูทุกท่านอ่าน
อืม
personal statement ของเด็กที่ยื่นด้วย เพราะฉะนั้น
ครับ
reference กับ personal statement ก็จะ support ซึ่งกันและกัน แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นตัวสังกัดโรงเรียนนะคะ
อืม
มันก็ทำให้การยื่น predicted grade เนี่ยเขาก็จะน่าเชื่อถือกว่า
อืมครับ
แล้วเขาก็จะมองว่า เฮ้ย คุณให้ตอนก่อนที่คุณให้เนี่ย เรามีการทำ mock exam เรามีการคุยพูดคุยปรับอะไรเงี้ยหลายอย่างกว่าเราจะให้ตัว
อืม ครับ
predicted grade ออกไป
ครับ
ก็จะเป็นอะไรที่เห็นชัดกว่า และปีที่ผ่านมาเราเจอประเด็นของเด็กที่ยื่นผ่านที่เรา
ครับ
แล้วเขา submit ไปแล้วแอปพลิเคชันมันไม่ได้ไป แล้วที่เราตรวจเช็คบ่อยอะค่ะเราก็จะเห็น
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็เตือนเขาให้ทัน deadline พอดีก็โชคดีค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็เจอเคสของปีนี้เหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
กับของโรงเรียนข้างนอก ซึ่งเด็กยื่นเป็น individual
ครับ
แล้ว deadline ของยื่น Oxford Cambridge ปีนี้คือ 16 October
ครับ
2023 นะคะ
อืม
กลายเป็นตอนวันที่ submit ไปแล้วไม่ได้มีใครช่วยตรวจเช็ค double check ให้ ก็แอปพลิเคชันไม่ไป
อ๋อ ไม่ไปเสียโอกาสเลย
ก็กลายเป็นเสียโอกาสใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเจอก็คือ
ครับ
Cambridge ไม่ได้พิจารณา
อืมครับ เพราะฉะนั้นก็ที่จะมาพูดในคลิปวันนี้ก็เลยก็จะเป็นว่า
ค่ะ
น้องๆนักเรียน
ค่ะ
โรงเรียนไทยอะครับหลักสูตรไทยม.4
ค่ะ
ม.5 ม.6 อะฮะ
อืม
ที่เริ่มมั่นใจ แล้วว่า อยากเรียน Bachelor ต่อในประเทศอังกฤษหรือมี
ค่ะ
option อยากเรียน U Top ในประเทศอังกฤษ อยากให้เข้ามาคุยกัน
ค่ะ
ว่าคือจริงๆที่ครูต่ายบอกแหละถ้าเมื่อก่อนน่ะเราจะเจอบ่อยก็คือเด็กจบม.6 แล้ว
ใช่ค่ะ
เราค่อยมาทำ A-level 1 ปีเราค่อยไปหลังๆน้องๆเริ่มมีความรู้มากขึ้นเริ่มทำแบบ
ค่ะ
parallel คู่ขนานกันไป
ใช่ ม .4 5 6
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ตัวก่อนมาตั้งแต่ม.3 มาตั้งแต่ม.4 เงี้ยเรามีเวลา
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆอันหนึ่งที่เราเจอค่ะ
เราวางแผนกันได้
มีเด็กหลายๆคนที่เริ่มผ่านเกณฑ์บางอย่าง เริ่มรับทุนขององค์กรของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนบางครั้งเขาอาจจะให้เด็กจบม.6 แล้วไปทำ A-level 2 ปีที่อังกฤษ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ามหาลัย
ครับ
top ใช่ไหมคะแต่เด็กบางคนมีตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อก็มี
อืม
เพราะถ้าเกิดเขาอยู่ที่นี่ก่อนก็แน่นอนมหาลัย choice เพิ่มขึ้น แล้วก็เขาใช้เวลาในการชดใช้ทุน
อืม อ่า
หลังจากจบปริญญาตรีปริญญาโทน้อยลงใช่ค่ะ
น้อยลง
ก็
ครับ
บางคนก็จะเลือก choice นั้นเหมือนกัน ก็สามารถทำได้ค่ะ
เพราะสมมติถ้าทำ A-level ที่ครูตู่อย่างเงี้ยก็2
ค่ะ
ปีก็จะปีเดียว
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็แต่ที่สำคัญก็คือของแบบเนี้ย ระบบการศึกษาเราเชื่อแบบนี้เสมอเราย้ำเรื่องนี้เสมอว่า มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาคุยกันนะครับโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่หลักสูตรไทยแล้วก็สนใจแบบประเทศอังกฤษเนี่ยยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์เงี้ยเข้ามาคุยกันเลยได้เลยครับตั้งแต่เนิ่นๆเพราะว่าเรามีเนี่ย
อืม ค่ะ
UCAS Center เนี่ยชื่อ Krutoo Home Education เนี่ย เรายินดีให้น้องๆใช้แต่มีเงื่อนไขบางอย่างแหละแต่อย่างน้อยก็เข้ามาคุยกันก่อนนะครับก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาปรึกษากันนะครับก็ อย่าลืมครับว่า plan แต่เนิ่นแล้วก็ action early
ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าครูต่ายมีความรู้อะไรมาแชร์ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครูต่ายครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ